จุบเรียบสัว
โอ้
โอ้
นี่
มะม่วง
កូនស្អាតណាស់កូន
สะอาดโอ้ออกุล
สะอาดอาคุณ ปนมัน
<laughs>
ចា1គីឡូ4000ណាកូនស្រី
ฮะ
4000កូន
มะม่วงสุกค่ะทุกคน
เท่าไหร่
หอมดิ1 กิโล1 กิโลปนมัน
4000
กดให้หน่อย
<laughs>
4000
มูนปัว
อ๋อ โล 40 บาท
4,000 อุ้ยมะม่วงสุกโล40 บาท
ไม่ถึงด้วยประมาณ 35บาท
อ้าว
หุ้ย
เฮ้ยเอาหอมมากเลยคน
มีใครรู้บ้างคอมเมนต์หน่อย
อยู่ที่กัมพูชาค่ะทุกคนกระแจะ กระแจะ
ហ៎តុំ
กระแจะนี่เหรอ กระแจะอะไรนะ
ជាអញផ្អែមផ្អែម
แต่แอมอ๋อมะม่วงมะม่วง
ปะอาม ปะแอม
ចា
ปะแอม
<laughs>
ปะไอ
ផ្អែម
แอม
ปะแอม
ផ្អែមមុត
แอมด
<laughs>
ปะแอมด ชะงัน
ใช่งั้นเออ
ปะแอมปะแอมหมดปะแอม
ហើយ
<laughs> ใช่
ไทย
<laughs>
ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับคนกัมพูชาน่ารักมากเลย
อร่อยใช่ไหมชะงัน
ช่างงั้นช่างงั้น
อร่อย
ឆ្ងាញ់
อร่อยมากๆอร่อยมากๆ
อืม เดี๋ยวมาดูดิลูกนี้เอ้ยโลนึงจะได้ประมาณกี่ลูก <laughs>
อร่อยอร่อย
มีใครรู้บ้างครับอันนี้มะม่วงพันธุ์อะไรน่าจะเป็นแบบบ้านเราเลยเนาะ
หอมมากลุง
มะม่วงบ้านเฮาเลยนี่
ใช่เราชอบเขาเอิญมะม่วงอีหยัง
เออ
แต่ว่ามันหอมมาก โลหนึ่งหรือยัง40 บาทก็สิได้หลาย
2គីឡូមួយទៀត2គីឡូ
2 กิโล
1គីឡូ
1 กิโล
2គីឡូ
2 กิโล
ไหน 2 กิโล
2 กิโล
2គីឡូ
2 กิโล
นี่ครับเขาขายกันแบบอย่างนี้เลย
นี่เอาลูกนี่
สดๆเลย
มูนมวย
ปี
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 2គីឡូ
สองไง
2គីឡូ
ปีกิโล
ភាសាខ្មែរ
ซาขแม่สองแล้วเหรอ
ចា8000
รำปลายปรวน
2ដុល្លារ2ដុល្លារ
ทูดอลลาร์
<laughs> ทุกดอลลาร์อ๋อ2 ดอลลาร์
8,000 ใช่ไหม
ใช่ใช่8,000เราได้มะม่วงมาแล้ว
អាតស្អាត
สะอาดสะอาด
<laughs>
หุยน่ากินมาก
เป็นร้านขายผักผลไม้นะครับอ๋อคุณ
อากุ น อากุน 8,000 นี่
เป็นมะม่วงแบบนี้
มะม่วงสุก
ស្វាយទុំ
นี่
ស្វាយទុំហើយស្វាយទុំ
สบาย
คันสบายต้ม
ចាស្វាយទុំ
สบายต้มอ๋อ
สบายต้ม
តាកម្ពុជា
อ๋อภาษากัมพูเชียสบายต้ม
อ๋อ สบายต้ม
ចាស្វាយទុំ
สบายต้ม อันนี้คือสบายต้มนะคะอุ้ยอันนี้ลูกใหญ่มาก
เออ โอ้โห
สบายต้ม
<laughs> เป็นมะม่วงบ้านๆเลยนะ
อากุน
อ๋อคุณ